เวลาลุยต่อเอา เฮ้ย คิดจะ คิดจะสู้กับขุนพลเทพแล้วเหรอต่อต้านคิดจะต่อต้านไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ โหเลือดเยอะอีกอะ อือ ผมว่าน่าจะเอาเฮ้ย <laughs> คำนวณผิดพลาด โอ้โหเสร็จเลยเราเมืองตรงนี้ไม่ได้ จริงๆเราอาจจะบุกหลายทางก็ได้นะครับแต่ว่า แต่ผมไม่เทพไงผมเลยไม่ทำอย่างนั้น <laughs> เอาไว้สำหรับคนเทพๆทำนะครับ อ๋อมายืนตรงนี้แล้วกันหิวเลือดไปกัน ไม่แตกเหรอไม่แตก สองร้อยเก้าน่าจะแตกนะครับ เฮ้ยไม่ ไม่ยอมอ่ะมันไม่ยอมผม โอเค เราจะส่งขุนพลไปข้างล่างนะครับ โรงงานสามโรงงานสาม โรงงานสามเอ้ยโรงงานสามอยู่ตรงนี้งั้นเราต้องโจมตีตรงนี้ก่อนดีกว่าโอเคพลาดอีกแล้ว <laughs> นี่อันนั้นก็ยึดไปเออใครใครจะยึดไม่รู้สิเพื่อนเราบางทีอาจจะไม่ยึดก็ได้ โอเคครับ กลับมาโจมตีเมืองตรงนี้กันดีกว่า โอเคแล้วแผนการของเราก็คือเราจะไปโจมตีเมืองตรงนี้นะครับ เพราะว่ามันมีเอ่อ มีอะไรล่ะมิสไซล์อยู่นะครับ เราต้องรีบยึดนะครับ แล้วเราจะกลุ่มใครเราจะกลุ่มชัยชนะทันที ลุยกันต่อนะครับโอ้โห คิดจะขวางก็ได้เลยคิดจะขวางขุนพลของเราได้นะไม่มีทาง นะแถวนี้มีโรงงานสามไหมเนี่ย ไม่น่าจะได้นะครับโรงงานสามงั้นเอางี้ก่อนแล้วกัน เราจะใส่ขุนพลไปอีกหนึ่งคนนะครับแล้วก็มาตอนนี้ดูเหมือนว่าสถานการณ์เราจะคุมนะครับเพราะฉะนั้น เราจะกลับมาอัพเทคโนโลยีของเรากันดีกว่า อัพได้แค่เทคโนโลยีหนึ่งเองแล้วเนี่ย โอเค เทคโนโลยีเราก้าวหน้าเออเอาเฮ้ย ทำอะไรเฮ้ย ไม่ดิ ผมว่า อันนั้นน่าจะจัดการง่ายๆนะครับนี่คือวิธีจัดการและแก้ปัญหา ส่งไป ขอบใจมากขอไม่รู้ใครยิงไว้แต่ขอแล้วกัน อ่า ผมว่าน่าจะเดินมาตรงนี้ได้ แล้วก็ฮึ คนเทพ เอาตรงนี้ก็มีโรง <laughs> ตรงนี้ก็มีโรงงานสามเนี่ยไม่เป็นไรอะเอาขุนพลคนอื่นมาใส่แล้วกันเอ้ยไม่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  ผมจะเก็บขุนพลไว้ก่อนนะครับเพราะว่าทางนี้ ไม่จบแน่ๆนะครับอืม แบบปล่อยทีเดียวแล้วขุนพลเราไปอยู่ตรงนู้นดีกว่า เออผมว่าโจมตีหลายทางดีกว่าน่าจะเป็นความคิดที่ดีแหละ ดีหรือเปล่านะเดี๋ยวนะ คิดอีกทีนึงดีกว่า คิดดีๆก่อน อืม โอเคครับผมรู้สึกเธอมาเดินเร็วจัง <laughs> เธอมาเดินเร็วแปลกๆ เข้ากันเลยแล้วกันโอเค อีกนิดนึง เราต้องเอาไม้ให้ได้ไม่ว่าจะยังไงก็ตาม เรียบร้อย <laughs> โหน่าจะยิงไม่เข้าแล้วนะ ลุมยิง เฮ้ยเดี๋ยวอ่ำแย่แล้วผมเนี่ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเออเดี๋ยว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  เป็นแผนเป็นแผน เป็นแผนกระทันหัน ขอบคุณมากที่ให้ <laughs> สถานการณ์ตอนนี้กลายเป็นเริ่มแย่แล้วนี่เริ่มแย่เริ่มแย่เอ่อ เมืองนี้มันมีเลือดอยู่ใช่ไหมโอเค น่าจะไม่เท่าไหร่นะครับ เมื่อกี้ผมกดไม่โดนหรอก โอเค น่าจะเสร็จ โอเค ส่วนอีกคนนึงก็มากันเอาไว้ โอเคคุ้มกันไว้นะ <laughs> มันตำแหน่งมันดีแต่ว่าเอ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 าดีกว่า โอเค หืมผมไม่ใส่ขุนพลแล้ว <laughs> ยิงแทบไม่เข้าเลย ต้องใช้แบบ เอ่อ เราต้องใช้ เอ่อ ปืนใหญ่นะครับในการยิง แต่ตอนนี้ อืม ยังไม่ยิงดีกว่า ตอนนี้เงินเราก็ไม่พอ โอเคครับ โอ้โห อืม เอาไงกันต่อดี เดี๋ยว เดี๋ยว เอายังไงต่อดีนะ อืม โจมตี อ๋อ ไม่ไหวแล้ว ขุนพลผม ไปอีกแล้ว อืม ตรงนี้ดีขอนะ อ่า อ๋อยิงไม่เข้าใช่ไหม เอ้ยเอายิงเข้า อีกอึดใจเดียว มาตรงนี้ อ๋อทำดีมาก เอาเฮ้ย ยังไม่ ยังไม่เป็นไร ยังไม่เป็นไร สามร้อยอ่ะ ยิงเข้าไหมเนี่ย เออ ยิงเมืองดีกว่านะครับ ได้แหละ อืมไม่เจอ อ่าเสร็จนะครับ ทำไมหลังๆมันดูไม่ค่อยมีอะไรเลยเนี่ย นะผมรู้สึกหลังๆไม่ค่อยมีอะไรเลยเนี่ย <laughs> ช่วงแรกๆยังรู้สึกกดดันแต่หลังๆนี่ กลายเป็นมือนำ เออเรายิงอันนี้ได้เนี่ย มิสไซล์สักลูกหนึ่งสิ เอาเป็นยิงเมืองสองก่อน เอาเป็นยิงเมืองสองก่อนนะครับ ยังไงยังไงเราก็ต้องเอาเมืองเล็กก่อนเมืองใหญ่ นะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เอ่อ <laughs> เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา โอเค เก็บ ที่เหลือก็เก็บนะครับ จริงๆเราอาจจะใช้เครื่องบินยิง เออ ใช่นั่นสิ ใช้เครื่องบินยิงดีกว่าไหม ประหยัดงบ ประหยัดทรัพยากรของเรา โอเค